สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันเหนียวนะครับ ในวันนี้นะครับเรากลับมาพูดกันถึงช่วงความรู้รอบโลก Comic กันต่อนะครับ ช่วง Comic Fact ที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับผมในตอนนี้นะครับ มันได้ดำเนินมาถึงตอนที่ ยี่สิบเจ็ด กันแล้วครับผมต้องบอกเลยว่ารายการของเรานั้นมาไกลมากๆ แล้วได้บอกเล่าเรื่องราวความรู้ต่างๆของ Comic ไปมากกว่าร้อยเรื่องแล้วครับผม ซึ่งในตอนนี้นะครับมันก็ยังคงมีเรื่องปริศนามากมายท่านผู้ชมรอรับรู้กัน โดยในวันนี้นะครับเราจะนำเรื่องราวแปลกๆ เรื่องราวเกร็ดความรู้ต่างๆ จากจักรวาลมาเวลและ ดี ซี มาบอกเล่ากันนะครับผมซึ่งต้องบอกกันเลยว่าแต่ละเรื่องเนี่ยเด็ดมากนะครับห้ามพลาดกันเลยทีเดียว และในตอนนี้นะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เรามาเริ่มรับชมรับฟัง Comic Fact ในตอนที่ ยี่สิบเจ็ด กันเลยดีกว่าครับผม เรื่องราวของเรานะครับจะเปิดกันมาที่จักรวาล ดี ซี กันก่อนนะครับผมโดยจักรวาล ดี ซี เนี่ยท่านผู้ชมอาจจะรู้จักตัวละครนี้มานะครับเธอคนนี้เนี่ยคือฮีโร่ผู้หญิงที่ดังที่สุดตลอดกาลเลยก็ว่าได้ เธอคนนี้ก็คือ Wonder Woman นั่นเองนะครับผม แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าเธอจริงๆเนี่ย Wonder Woman นะครับ ในตอนแรกเธอไม่ได้ชื่อ Wonder Woman ครับผม ชื่อเดิมของเธอนั้นมีชื่อว่า Superma นะครับผม หรือว่า Superman เองครับ Super Arma เหรอวะ Superma นะครับ เหมือนเขียนเหมือนซูเปอร์แมนครับผมเพียงแค่ตัดตัว N ออกไป ซึ่งผมก็งงนะครับ มึงตั้งชื่ออะไรของมึงเนี่ย แต่สุดท้ายนะครับผมเขาก็ต้องเปลี่ยนเป็น Wonder Woman นะครับ เพราะไอ้ Super Arma หรือ Superma เนี่ยครับ มันดูใกล้เคียงกับซูเปอร์แมนเกินไป มันคือซูเปอร์แมนตัด N ครับผม เขาก็เลยเปลี่ยนให้มันเป็นตัวของตัวเองขึ้น และนั่นก็เลยกลายเป็นที่มาของชื่อ Wonder Woman นั่นเองครับ เรื่องราวต่อมานะครับ มาพูดถึงสไปเดอร์แมนกันบ้างดีกว่า หนึ่งในฮีโร่ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นฮีโร่ที่ดังที่สุดในโลก แต่เจ้ามนุษย์แมงมุมของเรานะครับผมไม่ใช่แค่ดังด้วยครับ มนุษย์แมงมุมนั้นมันยังมีอีก title หนึ่งมาติดตัวเขานะครับผมท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าไอ้หนุ่มแมงมุมสไปเดอร์แมนเนี่ยคือฮีโร่ที่ทำกำไรมากที่สุดในโลกนะครับผมมากกว่าซูเปอร์แมนมากกว่าแบทแมนมากกว่าใครๆทั้งนั้น แต่ถ้าว่าเรื่องราวของสไปเดอร์แมนของเราเนี่ยก็ยังไม่จบนะครับผมยังมีเรื่องราวสุดเซอร์ไพรส์มาให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งคือท่านผู้ชมครับในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เนี่ยทาง Marvel Comics นะครับผมได้ระบุเรื่องราวแบบว่าที่อยู่ของสไปเดอร์แมนว่าสไปเดอร์แมนนั้นโตขึ้นมาที่ไหนนะครับผมซึ่งนั่นก็คือ ยี่สิบ Ingram Street Forest Hill Queens นะครับซึ่งในตอนนั้นนะครับที่อยู่จริงๆเนี่ยไอที่อยู่เบอร์เนี้ยในโลกแห่งความจริงนะครับผมก็ถูกอาศัยโดย Parker Family นั่นเอง ซึ่งเหมือนว่าอาจจะเป็นคนรู้จักหรืออะไรไม่รู้อ่ะก็เลยเอามาตั้งเป็นที่อยู่ฮีโร่แม่งซะเลย แล้วก็ตั้งชื่อฮีโร่ตามด้วย อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าเขารู้จักกันอยู่แล้วก็ไม่รู้นะครับ แต่เอาเป็นว่าที่อยู่ของปีเตอร์พาร์เกอร์หรือว่าสไปเดอร์แมนของเราในการ์ตูนเนี่ยมันเป็นที่อยู่จริงๆนะครับผมเป็นที่อยู่ที่ตระกูลปาร์เกอร์อาศัยอยู่จริงๆ เรื่องราวต่อมาเรามาพูดถึงซูเปอร์แมนและซูเปอร์เกิร์ลกันบ้างดีกว่าครับท่านผู้ชมว่าสองคนนี้ใครแข็งแกร่งกว่ากันเนี่ยถามตรงๆเลย ซึ่งไม่ต้องคิดมากหรอกครับผมทุกคนคงตอบซูเปอร์แมนแต่ความจริงนะครับผมซูเปอร์เกิร์ลเก่งกว่านะครับเพราะว่าซูเปอร์เกิร์ลเนี่ยแช่อยู่ในดวงอาทิตย์นานกว่าซูเปอร์แมนนั่นเอง และด้วยเหตุนี้เองนะครับทำให้ซูเปอร์เกิร์ลนั้นสามารถทนคริปโตไนท์ได้นานกว่าซูเปอร์แมน และนี่นะครับผมก็คือเรื่องราว Comic Fact ในตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ของเราในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย แล้วก็หากท่านผู้ชมนั้น อยากได้เรื่องราวไหน ตัวละครไหน หรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็บอกกันมาได้เลยในวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะครับผมหากท่านผู้ชมนั้นต้องการอะไรคอมเมนต์ติชมอะไรก็บอกกันมาได้เลย วันนี้ลาไปก่อนขอให้ท่านผู้ชมทุกคนนั้นมีความสุขกับการดู Comic World และ Comic Fact นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน bye bye